อรุณสวัสดิ์ เพื่อนๆนะนะสาย street นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม บังดำ Street fishing ริมคลอง เอ้ย MADUSA สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมาเดินกันอยู่ที่คลองแถวบ้านนะฮะ น้ำก็ได้อยู่ ได้อยู่อยู่ยังไงไม่รู้เดี๋ยวมารอชมผลงานกันนะ ว่าจะพอมีตัวไหม วันนี้ผมก็มากับคู่หูดูโอนะครับนี่ครับ บางแชมป์
ดูดิ
แห่ง ทุ่งกุลาร้องไห้
โคตรเสียดายเลยบางดูเหยื่อดิ
วันนี้นะเขามีอะไรมาเล่นอีกเนี่ย
เออ
อือหือเฮ้ยทำไมมันเป็น body เป็นอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยแต่ผมมันกัดนุ่มมากเลยนะแล้วติดสวายากด้วยเมื่อวานลองเล่นแล้วแล้วกัดนุ่ม
ใช่ไหม นั่นไง เดี๋ยวเรามาลองดูนะ
นะ นะ มันขย้อนขย้อนอะไรเคี้ยวอ่ะ
เออว่ะบัง
action มันนุ่มอ่ะมันเคี้ยวแล้วมันไม่คาย
กรุบกรับกรุบกรับ
เออโหแล้วหางโบกสวยด้วย
เฮ้ยเหมือนมันแบบมันมีแบบคล้ายๆเหมือนแบบ
อ่า
เป็นสันๆน่ะ
ใช่เวลา texture เวลามันเคี้ยวอ่ะมันจะเหมือนแบบกึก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 ไฟมันอ่ะแล้วมันจะขย้อนขย้อน
นั่นแหละ เดี๋ยวเรามารอดูผลงานของบังแชมป์กันนะครับวันนี้ว่าจะมีให้เพื่อนๆดูไหมจุกรู อย่าคายก่อนแล้วกันนะ
เอาหน้าได้สกัดไป
ไอ้หูยหลุด
โอเคมีเพื่อนแล้วเว้ย
มีเพื่อนแล้วโอ้โห
แหมเมื่อกี้กะขึ้นมาหล่อเลยน่ะ
วัยรุ่นอ้าว เสมอหนึ่งหนึ่งไป
ฉันเห็นภาพเลยเมื่อกี้ถ้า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 ขึ้นมานะอันนี้เลยบางต้องบอกแล้วแต้มแรกมาแล้วครับ
เอ้ย
พอหลุดตรงนั้นบางโอ้อารมณ์เปลี่ยนเลยนะ
อารมณ์แม่งคนละ feel กันเลย
แล้วถ้ายกขึ้นมาเมื่อกี้อะไรนะประเดิมแล้วครับคันเมดูซ่า
ใช่ MADUSA
เอานะบาง
เอาเอาเอาเดี๋ยวรอก๊อกสอง ใครๆก็หลุดกันได้เป็นเรื่องธรรมชาติของบางดำ <laughs> ไปลุยกันต่อ ยังไงวะเนี่ยบาง อู้หู อู้หู อีกแล้ว กูโดนหลอกอีกแล้ว
ใช่แต่บางอันนี้
ใช่ใช่มันมันมันมีอยู่สอง บางจะมาทำแบบนี้ไม่ได้นะ โอ้โหเอ้ย มีไซส์ด้วยบัง
เนี่ยมันวิ่งจังหวะแรกอยู่นุ้ยบาง
สองไฟเลย ฟองแตกเลยเพื่อนๆ
เฮ้ยจังหวะแรกมันวิ่งฟึดอย่างนี้แล้วนุ้ยบางเห็นป่ะตอนวัดมันวิ่งไปแล้วนุ้ยบางมันมัน
เออ ผมว่ายังไงมันก็อยู่เนี่ย
เฮ้ยทำไมมันหลุดวะ มันเบ็ดไม่เปิดวะ เบ็ดไม่เปิดจริงด้วยบาง
อือหือ
พอจังหวะแรกมันวิ่งฟึดอย่างนี้เลยนะวิ่งสวนเลยวะ
ใช่
เปิดหัวโค้งแรกมาก็หลุดเป็นสิบ
สายวิ่งขนาดนี้แต่มึงไม่ให้กูเห็นหน้ามึงหนึ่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 ง
แล้ววันนี้
เออ
กูสองไซส์เลยว่ะอะไรวะเนี่ย กูไซส์สวยสองไซส์เลยบ้าง ไม่ฉันกายฉันขยี้ฉันกายว่าแม่งมีตัวแล้วลากลงหญ้าเบาๆแม่งดูดปุ๊บโอ้โหแม่งมีตัวปลาแล้วมันออกมาแล้วแม่งโอ้โหแล้วพอวัดจังหวะแรกแม่งวิ่งสวนเลยนะเบ็ดเสือกไม่เปิด
ใช่ไง <laughs> โอ้
โอ้ถ้าเบ็ดเปิดพี่ปึ้งเลยนะบาง
ย นะทำไมนะโอ้โหเอางานผลงานมาดูหน่อยสิ
โอ้
<laughs> ปล่อยไปแล้วสอง
ตาย เอาไซส์สวยสองตัวเลยบาง
อ้าว เดี๋ยวผมก็ตามไปติดๆนะ อาจจะมีอีก
นี่โอ้โหแล้ว โอ้โหแล้วไซส์มันโอ้โหบางเห็นมัน
<laughs>
มันวิ่งแบบเจ็บใจอ่ะ
ใช่ใช่
เราเห็นมันวิ่งแล้วฟองฟอดเป็นกระทุ้งเลยโอ้โหบาง
สายตึงเลยอ่ะ เออ
อะไรวะเนี่ยบางแค้นก็เดินอีกเขาเขาคนนี้อยากแค้นจะมาแก้แค้นวานมีการแค้นเดิมอีกเจอไซส์แต่
แค้นกว่าเก่าอีก
เจอไซส์แต่เอาไม่ได้เนี่ย
<laughs> นี่แหละเพื่อนเดิน street มันก็จะสนุกไปอีกแบบ ได้ลุ้นนะ
อืม
<laughs> ได้ฮาด้วยเรื่องของเรื่อง <laughs> โอเคเดี๋ยวดูกันต่อว่าเหลี่ยมเนี่ย เหลี่ยมเนี่ยต้องโดนนะ เคาะไล่นะ
เลาะเลาะริมป่ามาเนี่ยบาง
อืม
สวยบาง ขยี้ดีๆวะเนี่ยบางได้ได้มีช็อตหล่อเนี่ยแบบขยี้กันดีๆนะ
อืม วับ แต่จริงๆนะจังหวะพวกนี้แปลกนะ พอเวลาแบบ ตั้งใจเน้นๆน่ะ แม่งไม่ค่อยกัดหรอก แต่เวลาเผลอๆแบบไม่คิดหาอะไรมวบ เออ เป็นอย่างนี้จริงๆโอ้เหลี่ยมโคตรน่าโดนเลยเพื่อน ยอด นะเนี่ยเห็นไหม มีจิบนะ เออไปไปเดี๋ยวเราไปลุ้นดูข้างในต่อ กับ MADUSA นะ ลอกบอส คัน MADUSA แปดขีดสิบเจ็ด หล่อเอานี่ไม่รู้เพราะอะไร
กัดปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้ ดูดิ
มันตามตามตามมาคว้าใช่ไหม
ใช่
ฉันบอกแล้วมันมีตัวใช่ไหมมันตามมาคว้าบางทีก็ฉันตีอยู่นู้นนะแม่งตามมาคว้าบนเนี่ยแล้วก็บนเนี่ย
รุ่นเลย
คว้าแต่มันคว้าไม่โดนด้วยฉันฉันเลยบอกว่าบางทีบางมีใบหลิวไม่น่าจะเอา
<laughs>
แล้วบาง
ขมับเลยอ่ะเอ้ยไอ้บ้า
แล้วบางก็ปล่อยไป เพราะฉันน่ะลองดูแล้วมันเหมือนมันตามมาแต่ไม่ไม่เอาฉันเลยคิดว่าใบหลิวเผื่อจะยั่วให้กัด
ปุ๊บเลย
แล้วบางก็ทำพลาดไป
วันนี้เรานี่แบบว่า
ใช้โอกาสเปลืองมากอ่ะ
เสมอกันแล้วนะ
เอาตรงมาเนี่ยใช้โอกาสโคตรเปลืองอ่ะ
เสมอนี่ไม่ใช่ได้ปลานะหลุด
แล้วยิงเป้าอย่างแม่นในบางว่ามันมีตัวแล้วบางก็ทำโอกาสไป
<laughs> เออ เราก็บ่นว่ามันไม่มีตัวไม่มีตัวที่ไหนได้มึงอะทำพลาดเอง
พอมี พอไอไปเดินคลองไหนบ่นว่าปลาน้อยไม่มีตัวกัดเลยแต่คลองนี้กัดเละเทะก็ไม่เอา
เออ กัดเละเทะแต่ไม่เอาตัวไม่ได้โอ้โหบักกึ่มเอ้ย
กัดเละเทะเลยนะ
<laughs> อมไปหน่อยอมไปหน่อยวิ่งไปหน่อย
ตั้งท่าดีตั้งท่าดีนั่นแหละ ออกข้างๆนะ เออสับสวยมาแล้ว
อุ้ยมาแล้วค่ะวัยรุ่นจุกรู
มาแล้วบอกแล้วเป็นไง
เอาเรื่อง ปลาตัวแรกนะครับเพื่อนๆกับ MADUSA จุกรู
เห็นไหมว่าพอคันนี้เนี่ยมันจะสนุกปะมันจะเหมือนมันจะเหมือนปลาตาใหญ่ขึ้นอ่ะ
เห็นไหม บางนี่ปลา
นะ
<laughs> เอ๊ได้เล่นแล้วเพื่อนแต้มแรก
นะสวยประเดิมประเดิมแล้ว
เดี๋ยวขอถ่ายรูปถ่ายรูปเก็บหน่อย
เนี่ยแต่สวยจริงว่ะมันจะสนุกอ่ะปลามันจะมีไซส์เพิ่มขึ้น
นี่ เอ๊นี่แหละสีสัน
สายนี่แหละถูกต้อง
เออ ได้ปลาในรอบสิบสามปี MADUSA
แล้ว
เอาเรื่อง
แล้วคุณจะหลงรัก ยู แอล เขา
แล้วคุณจะหลงรัก ยู แอล ว่ามันสนุกแบบนี้นี่เอง พอกันทีสิบยี่สิบไว้ก่อน
ต้องหาแบบ พวกแบบยาง
<laughs> ไปเดี๋ยวเราชมตอนต่อไปเพื่อนๆ
ปลากระโดงเนี่ย
ตัวแรกมาแล้ว จุกรู
มาลองเอาไอ้ไอ้นี่
เหลี่ยมแม่งโคตรน่าโดนอะ
มาลองเอาไปหลิวไปขยี้กันดู
มาลอง รอบนี้เจอใบหลิวบางหน่อยว่าจะเป็นยังไง เอ๊ มันกัดแบบตกใจไปเลยนะวุ๊บ
มันยังไม่ชนเบ็ดเลย
ผมมันตกใจอะตกใจแล้วแม่งก็ออก ผมว่ามันน่าจะลงไปกลางคลองนั่นแหละ กัดแล้วออกไปเลยนะ ส่วนมากปลาคลองก็อย่างนี้เลยเพื่อนๆมัน ตกใจง่าย เราต้องแบบ ค่อยๆไล่จับจุดมันให้ดีนะ เออ บทจะสู้แต่มันก็ฟับ ถ้ามันจะเอานะ แต่เนี่ยเหมือนมันไม่เอาละ ลองไล่ไปตรงกลางหน่อยเพราะช่วงนี้เป็น น้ำมันลงแล้วมันตื้นนะ มีเปอร์เซ็นต์ที่มันจะลงมาอยู่ตรงกลางได้อยู่ เฮ้ยเห็นไหม ตกใจโขดดิน <laughs> ไอ้ห่า ตกใจโขดดินในบักเกือมเอ้ย เนี่ยก็ยังม้วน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 อยู่นะ
ไม่เอาล่ะ เฮ้ย สักหน่อยให้ บางชื่นใจ แต่ผมเริ่มติดใจ ยู แอล นะ ผมว่ามันสนุกอะ คือไม่ต้องแบบ ไปเว้นเน้นแบบเวทหนักๆเหมือนที่ผมเคยเดินนะ แต่พอลองมาได้สัมผัส คันเบาๆจริงๆแล้วมัน มันโคตรได้ฟิลอะ <laughs> คุ้มคุ้มคุ้ม คุ้มค่าที่ซื้อมากับ นาโอ๊ต ยู เอส เอ นะ เออ Medusa นะเพื่อน แปดสิบเจ็ด รีบไปตำกันได้เลย โหนี่ยิ่งยิ่งถ้าประกบคู่กับเอ่อลอก ดี ซี นะที่นำนำเข้าจากจีนช่วงนี้ที่กระแสมาแรงๆ ผมว่าแม่งแบบวีดอื้อหือไงผมก็ ดี ซี นะวีด <laughs> เออไปเดี๋ยวเราไหลเข้าไปดูข้างในดูเพื่อน แนะนำเลยนะเพื่อน Medusa ไปลุยกันต่อ ไม่ไหวจะติดแล้วอ่ะเออ นี่เราก็อยู่ที่นี่เลยดิ
ครับ
อยู่ที่นี่แล้วเรียนที่ไหน
ผมเรียนสาหร่าย
อ๋อสารลอยอิสลามไหมเนี่ยเฮ้ย อิสลามหรือเขมร
อิสลามอันนี้
ไม่ใช่เขมรนะ
อันนี้พุทธครับ
อ๋ออยู่ด้วยกันได้ เออ ไม่เอาดิที่หลังเอาปลั๊กเอาปลั๊กมาตีอย่างนี้น้าเป็นน้าน้าก็น้าหวดอ่ะโอ้โหปลั๊กตัวร้อยสองร้อย เออ
ไอ้คอทำเพื่ออะไร
ไอเรายังไม่กล้าเลยนะ
อ๋อสุด
ขอต้องตายเลยเพื่อน
<laughs> โอ้
แล้วจากคลองสิบหกมา
ใช่บ้านน้าญาติญาติมีอยู่แถวนั้นคลองสิบหก
อ๋อบ้านผมอยู่ตรงนั้นครับ
อ๋ออยู่คลองสิบหก
ครับ
เออ รถมารถมา ส่วนมากคนมีคนมาเดินตีบ่อยไหม
บ่อย
บ่อย
บ่อยครับ
เออ นี่น้าเขาจะแจกแล้วเนี่ย น้าให้ปลั๊ก แต่ห้ามเอามาตกนะปลั๊กอ่ะ
ครับ
เอาไปเสียบกับปลั๊กสามตา
ไปรถเอา
แล้วเอามาเสียบเอามาเสียบในน้ำไม่ได้ไฟช็อตนะมึงตายห่าแล้วทีนี้
ช็อตอะ ครับ
เออ
สามตาสุดครับ
เฮ้ยสามตาไม่ได้อันตราย
ครับ
เจอน้าผู้ใหญ่ใจดีนะ น้าผู้ใหญ่ใจดีก็
ครับ
เป็นไง นี่ น้าเรียกเรียกว่าปลั๊กนะเนี่ยเนี่ยปลั๊ก ปลั๊กยีซองเอาไปหมันหมาน
ครับ
สู้ๆวัยรุ่น
ครับ ครับ
ครับผมเจอกันใหม่โอกาสหน้า
ครับ
บางตรงนู้นแม่งโคตรหนาเลยว่าเราตีแป๊บแป๊บเดียวแป๊บเลย
บาง ใช่ แต่เหลี่ยมแม่งแบบโคตรแบบน่านอนอ่ะนอนโฉบอ่ะ
โอ้โห ก็เป็นดินสวยบางที่จะแล้วสองฝั่งเนี่ยมันสวยมากแต่มันบางแต่ว่าด้วยความที่มันระแวงพวกรอบตรงนี้
จริงๆใช่รอบด้วยอะไรด้วย
อืมมันรอบก็เลยนั่น
หมายสวยกับไม่มีตัว
ใช่
หมายไม่สวยกับตัวเยอะเฉย
นั่นแหละนั่นกว่า
<laughs> นี่แหละ
นี่บางหามาโห
โอ้ย ว่างก็ street ริมทางก็ประมาณนี้เพื่อนๆมะม่วงหนาวมะมาโหเอ้ยแก้เบาหวานความดัน นี่แหละสีสันริมคลอง <laughs> โอ้โหชมพูแป๊ด
อืม
ไม่กัดให้มันรู้ไป
เรียกว่าโดดเด่นเข้าตาเลยแบบนี้
<laughs> มาเดี๋ยวเราไปดูหัวบนที่เราเดินขึ้นมากันดีกว่า มันโดนเล้าหลอกไปสามสี่ตัวไซส์ใหญ่ๆอยู่
อือไซส์แบบ
อืม
เอาเรื่องเลยอ่ะไซส์ดีเลยอ่ะ
พอได้มีสีสันหน่อยวันนี้
ไม่ได้ฝูงเลย
เออ ไปเดี๋ยวไปดูหัวบนกันเพื่อนๆ อุ้ยเรียบร้อย มึงอย่าปล่อยนะ โอ้โห มุ้ยเลย มีไซส์เลย
อื มอะไรวะบัง
บาง วันนี้วันนี้เราเป็นอะไรกันใช่ใช่
มันตึงแล้วนุ้ยบางเห็นไหมตอนแรกมันอยู่แล้ว
เหมือนช็อตหัวโค้งนั่นเลย
มันอยู่แล้วนุ้ยบางไม่ใช่มันไม่อยู่
อือหือ
ต้องวัดแรงแค่ไหนวะเนี่ยบางมันอยู่แล้วนุ้ยบางทีแรกไงบ้างมันอยู่แล้วแบบจะยกขึ้นอยู่แล้วบางมันอะไรวะ
เคเค แตกไปเลย
แล้วไทยดีไหมวะเนี่ยบาง
<laughs> นี่นี่เดี๋ยวให้ของขวัญหนึ่งเม็ด มะม่วงหนาวมาโหไปก่อน
บางมันไซส์ดีเลยโหแล้วไซส์มองเห็นว่าไซส์มันกำลังดีเลยแล้วมันคือมันอยู่แล้วอ่ะบางฉันกะจะยกแล้วแม่งคือเหลือยกขึ้นอย่างเดียวแล้วบางแม่งมาคุกคักคุกคักคุกคัก
โอ้โหน่าเสียดายมาก อุ้ย ใช่ ใช่ อือ เนี่ยพอขยับขึ้นมาฝั่งนี้นะ
ก็น่าบอก
ตัวแม่งดีกว่าฝั่งนู้นเยอะเออ
ก็น่าเลยบาง เดี๋ยววันนี้เราวัดกันเหนียวแล้วบาง
ไม่ยั้งแล้วนะ
เออไม่ถึงมันอยู่เลยบางแต่มันหลุดเฉยเลยปึ๊ด
เออ <laughs>
วัดปั้งแม่งอยู่เลยจังหวะแรก
มันเป็นโอกาสที่แบบโคตรน่าโมโหแบบเนี้ย
ใช่แล้วมันอยู่แล้วบางคือปึ้งเหลือล้างไงมาอย่างเดียวเองไม่พอล้างปุ๊บแม่งวืดโอ้โห
ใช่ สามสี่ขีดต้องมี อือ
แล้วตองไป
ทีเด็ดว่ะเพื่อนๆขออีกสักเม็ด
แต่มันเป็นบางต้นว่าบางต้นไหนอร่อยก็อร่อยจริงเลย
จริง
ต้นไหนไม่อร่อยมันก็เปื่อนๆเลยนะ
อร่อย มาดูกันต่อ
ฝั่งนี้แม่งกัด
Three, two,
กัดแล้ว
one. ออกมาดีๆ
อ่าออกแล้ว
เอ้า วัยรุ่น
ว่าข้างมีตัว
เอาอีกแล้วแต้มที่สองนะเพื่อนๆ
อ๋อมันลอยน้ำท่อต่อ
กับวัยรุ่น MADUSA เฮ้ย ไง
ช่องน้ำไหลด้วยนี่หว่า
ตีแปะตีแปะตีหมก
เฮ้ยฝั่งนี้แม่งกัดดีจริง
เดี๋ยวก็เอาเรื่องเพื่อน ไงแต้มสองของบางดำ จุกกู้เดี๋ยวรอดูกันต่อเพื่อนๆ นั่นนะฟองฟอดอีกแล้วครับนั่นนะ อุ้ยอุ้ยโอ้โหตึงเปียะครับ ตึงเปียะ
นะครับ
อุ้ยสายสวย
นะครับขอยกทีนะครับนะ
อือหือนี่แหละ
นะครับ
จะยอมพลาดได้ยังไง
ผมมาแล้วนะครับนะ
โอ้โห ดูไซส์สิอือหือขอชมหน้าบางเขาหน่อยสิ
อืม
เฮ้ย โหเขาเปิดหัวมาเขาก็ได้ไซส์สวยเลยนะวันนี้
ไม่ได้ไม่ได้เลย
เราสองตัวนี่สู้ไซส์เขาไม่ได้เลย เฮ้ยมาช้าแต่ก็มานะ
นะ
นะ นี่ไง
สูตรดู ขาวชมพู
อือหือ ทำได้ยังไงเนี่ยบาง
ยอด ดูไซส์ครับ
เดี๋ยวเก็บรูปเป็นที่ระทึกไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเก็บรูปบางเป็นที่ระทึกไว้ก่อน นี่ฮะสีสันเหมือนเดิม street ไม่ต้องคิดอะไรมาก เอ้ย ไซส์นี้ถือว่าปลาคลองนี่ สวยแล้ว
อืม
สวยเลยแหละ เออ เห็นไง เอานะเดี๋ยวขาด เฮ้ย หนึ่งสองอึ๊บอีกรูปนึง หนึ่งสองโอ้ย บอกแล้วของน้าเขาดีจริง เฮ้ยวัยรุ่นนี่มันบอกหมายได้เด็ดมากเลยว่ะ
อุ้ย
เออเห็นไหม เอาเปล่า ป้า
เอาได้ครับ
เฮ้ยเอาสิ เผื่อไปทำแปะซะ
ครับ
เฮ้ย เออไปเดี๋ยวชมกันต่อ
สวย อืมตัวใหญ่
เอาบางบางกูจะปลดได้ไหมเนี่ย
ได้
อยากจะเอาครีมออกมาดีว่าเอ้ย
เออ
ที่แขนคนนะ พกมานะแต่ขี้เกียจเอาออกมาใช้
เต็มเงี้ยงเลยนะ
โหตัวนี้เอาอยู่บางไม่ให้หลุดเลย
เต็มเงี้ยงอ่ะ มีถุงเปล่า
แล้วจะเอาใส่อ่ะทิ้งเหรอ
เอาถุงมาใส่
ก็เอานี่ร้อยเลยเถาวัลย์ก็ไม่มี
อืม
ไม้กิ่งไม้มีกิ่งไผ่ได้ ไม่ถุงไม่มี
จับเหงือกเลย
โหเดี๋ยวมันก็หลุดมาจะเดินไปถึง เออเขาทำให้นี่ไงกิ่งไผ่นี่ไง
นี่ไง
โอ้
วันนี้ก็คอนเทนต์คอนเทนต์แจกปลาเด็กๆแล้วนะ เออแจกเหยื่อแจกปลาด้วย
อ่าให้เหยื่อ
ไม่ธรรมดา
ให้เหยื่อให้ทั้งปลา สุดยอดไหม
ยอดครับ
มีที่ไหนมีที่นี่ที่เดียว
อ่า
บังอย่าสั่นสิ บังสั่นทำไมล่ะโอ้ ไซส์นี้ไซส์นี้ถือถือว่าสวยอะปลาคลองหายาก
ผมเคยตกได้ใหญ่กว่านี้นิดนึง
ใช่ไหม
ครับ
แต่ก่อนนะใช่อยู่แต่เดี๋ยวนี้มันหายากแล้ว
แล้วก่อนนะ จริงครับ
หายาก
หายไปไหนน้ารู้ไหมหายไปไหนหมด
เอาไปหมดแล้วสิ
เข้า เข้ารอบหมดเลย
เออเออนั่นไงเอาไปวัยรุ่นพร้อมเผา จุกกรู
ครับ ขับรถก่อนเลย
นี่ทีไรอ๋อเป็นอย่างนี้แน่ๆเลย
เออโต๊ะโยนข้าวทุกวันนี่เป็นหม้อๆไปเนี่ย
กัดแบบกระชากไปเลย
ข่าวรอยแมวกินเหลือมังอะไรเหลือมันก็โยนกันตรงเนี้ย
อย่างนี้ต้องเก็บไว้ให้โต๊ะเลี้ยงนะตรงเนี้ยเก็บไว้ให้โต๊ะไว้
เออเดี๋ยวโตไปวิทย์นะ
ให้โต๊ะไว้วิทย์ด้วยนะฉันตกแทนดีกว่า โอเค อ้าวเพื่อนไม่ได้เปิดกล้องนะตัวที่สามของวันนี้ ปลาเค็ม <laughs> เอ้ย
เอาไปเลี้ยง
เฮ้ยจะเลี้ยงเหรอแบบเนี้ย
พอเลยเป็น
เฮ้ยปล่อยให้ไปโตดีกว่าวัยรุ่นใจเย็นไป
ตัวนี้เลี้ยงไม่ทัน
น้ำตื้นนะแม่งกระโดดขึ้นมาแบบ โคตรเก๋าอ่ะ เออ ไป
ใหญ่ยุ่ง
วัยรุ่น ใหญ่ปะล่ะ
ใหญ่ครับ
เอาเรื่อง เอาบัง
อยู่วะอยู่มา
น้ำแตกไปทีอูหูอูห
ใช่ปะ เอ้าวางไม่เข้าปากนี่
ู เกี่ยวข้างก็มาเอาเหยื่อกูไป ด้วยตัวที่สี่
มันกินมันกินตรงไหนวะนะทำไมมัน
ไม่มันกินแล้วฟองมันแตกพอแตกเสร็จปุ๊บผมก็เห็นมันวิ่งวิ่งเสร็จปุ๊บแม่งไปเกี่ยวออกคีบ
เอ้า
เออ
ไม่เข้าปากด้วย
ไม่เข้าเลย เออ
ใช่ใช่ใช่ตัวเดียวกันปะ
ไม่แน่ใจแต่ฟองก็แตกพักเลยแหละ
มันก็อยู่ตอนแรกกะยัดเข้าไปแล้วเห็นเหลี่ยมมันแบบเหมือนที่แบบมันมีชอบยัดอ่ะกะว่าเผื่อแม่งมีตัว
<laughs>
แม่งมีจริงก็แม่งฟองกระทุ้งเลย
เออ
แม่งต้องมีตาด้วยวะ
บ้านเราปลาช่อนเกี่ยวข้างก็มาเว้ย ไอ้ห่ากูละงง อืม กัดแปลกๆกัดฟองแตก แต่กลับกลายไปเกี่ยวข้างเออ
นั่นแหละถึงได้งงว่าวันนั้นได้ไง
งงขึ้นมา เอาไปเดี๋ยวรอชมผลงานกันต่อเพื่อนๆ จุกรู
เนี่ยกะจะมาตีแล้วว่าแล้ว
ช็อตนี้ไม่ทันได้
ไป
มันสวย
เปิดกล้องนะเพื่อน
แล้ว
กดไม่ทัน
ตอนแรกเรือมันสวยมันลอยอู่ต่อเรือไง
อ๋อวัยรุ่นนะ
ลอยอู่ต่อเรือ
แต้มที่ สี่ของวันนี้นะครับเอ
ว่าแล้วแม่งต้อง
อวันนี้เปิดตัวผลงานหน่อยนะครับ
ต้องมีตัว
MADUSA เออ นึกว่าจะแห้วซะแล้วคลองนี้ ฮี
ดูแล้วงานนี้ใช้ยาว MADUSA
ดูทรงแล้วติดใจอะผมดูแล้วเนี่ย
อืมมันเล่นสนุกนะไซส์ไซส์แค่นี้ก็สนุกแล้วนะ
ใช่
ไซส์แค่นี้ก็ได้ตึงมือแล้ว
ไป
วางรถมา
เจอกันใหม่
วางรถ
ครับ เออ ไปเพื่อน ของเขาดีจริงจุกรูลุยกันต่อ หลบรถก่อนรถมา ตัวครับ ลองสวยบาง วิว ดีนะยังมีปลาเค็มให้เล่น แต่งงกับไอตัวนั้นมากแม่งอยู่ได้ยังไง <laughs> เป็นโล รอดพ้น sniper เฉย เออเฮ้ย จีบโชว์หัวแทบแตก แต่เวลาเจอเหยื่อขึ้นจริงไม่เอา ปลาคลองนี้เหมือนจบด็อกเตอร์ อุ้ย
กัด
อุ้ย
กัดริมป่าเลยนะ
ใช
แต่วันอ่ะแถวนู้นเดินแค่ตรงมุมตรงนี้ตรงนี้ไม่เดินแต่มองสวยอยู่
่
แต่น้ำมันลงมาแต่ก็น่าจะมีตัว
มันกัดในป่าเลยอ่ะ
เพราะว่ามาตีกัดริมตลิ่งนี่เลยนะเรามาไม่
เรามันติดใจแถวขยงขยะนี่แหละ ปัญหาอยู่ตรงที่ว่าจะเอามันออกมายังไงแค่นั้นน่ะ <laughs> อืม เคาะเคาะยกยกคกคกยกยกเอาบังกูเล่นแล้ว บังกูเล่นแล้ว
ไก่นะเผื่อเอ้ยเผื่อ
มันกัดในป่าดิบัง ต้องเคาะอาศัยเคาะเคาะ ไม่เอา ไปอีกไม้หนึ่ง เคาะข้างไว้ โอ้ติดใจเริ่มติดใจ MADUSA อือหือ น่ามันกัดในป่า มันกัดแต่ในป่านะ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในแดดเริ่มร้อนแล้ว หมดไปอีกหนึ่งแมตช์ กับงานเดิน street คลองนะครับวันนี้ ก็พอได้สนุก บังสองผมสี่เออ ไซส์ปลาเค็มก็พอได้เล่นนะเพื่อนๆแดดร้อนจัดไม่ไหวแล้วจะเป็นลม เดี๋ยวยังไงก็ฝาก ติดตามผลงานดู ฝากไว้สักช่องหนึ่ง นะครับเพื่อนๆโอกาสหน้าเจอกันใหม่จุกรู